โอเคค่ะสวัสดีค่ะสองสาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยจ้า
สวัสดีค่ะคริสนะคะอุ๊ย
เอ๊ะอ๋อ
เออเออยังคีมตัวค่ะอ่า
อ่า
สวัสดีค่ะออมนะคะรับบทเป็นคริสค่ะจากเรื่อง Apple My Love ถึงเธอที่รักค่ะ
อ่านั้นสวัสดีค่ะการนะคะรับบทเป็นโฟกนะ <laughs> สวัสดีค่ะโฟกนะคะรับบทเป็นการค่ะ
เออวันนี้เนอะเปิดกองให้พี่ๆได้มาชมเป็นยังไงบ้างกับซีนเมื่อตะกี้เขินไหม
เขินโอ้โหกล้องเยอะมากเธอ
อ้าวนึกว่าเขินเราเขินพี่เหรอ
เออ
อืม
เฮ้ยอย่าเพิ่งจีบกันดีเรา
อ๋อโอเค
อะยังไงเป็นยังไงบ้างพี่ออม
ก็ ตกใจค่ะเมื่อกี้ตกใจเพราะว่ากล้องเยอะมากรู้แล้วว่าเดี๋ยววันนี้มีคนมาเยี่ยมชมแต่ตอนแรกเราก็แบบต่อบทกันเนาะแล้วสักพักหนึ่งเราไม่ทันสังเกตหันไปทีโอ้
อืม
ปึ้ง
โหปึ้งเลยแบบอู้เต็มไปหมด
เออ อ่ะโฟกเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เหมือนพี่ออค่ะแบบ คือตอนแรกคิดว่าเดี๋ยวมีคนมาใช่เราไม่คิดว่าเยอะขนาดนี้หันไปอ่ะปุ๊บเยอะมากเลยก็ตื่นเต้นค่ะ
ค่ะ
นี่แบบว่าพี่พวกพี่ๆนี่แทบหยุดหายใจเลยนะซีนเมื่อตะกี้
จริงหรือเปล่าคะ
เราก็หยุดอยู่นะ
หนูก็พวกหนูก็หยุดหายใจ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
อ่ะ อ่ะแล้วตอนนี้เรียกได้ว่าโค้งสุดท้ายของการถ่ายทำแล้วเนอะ อ่ะ
ใช่ค่ะ
เหลืออีกกี่คิวเหลืออีกกี่คิว
ถ้าตาม breakdown ที่เราได้เนาะจริงๆเหลืออีก2คิวก็ปิดกล้องแล้วตื่น
อืม
ใช่ตื่นเต้นมาก
เต้น
อืมเรียกว่าตอนนี้ก็มาหมดแล้วทั้งแบบว่ากำหนดการฉายหรือว่าช่องทางการรับชมอะไรอย่างเงี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ย ผลงานเรากำลังจะได้ออกสู่สายตาทุกคนแล้วหลังจากที่ทุกคนเรียกได้ว่าออมโฟกทุกคนก็รอคอยมาแบบหลายปีอยู่เหมือนกันนะเกือบ2 ปีได้ไหม
อืมประมาณค่ะ
เออปีกว่าๆเป็นไงบ้างการเดินทางของเรามาถึงตรงนี้แล้ว
ใช่ประมาณ2 ปีค่ะ ดีใจ <laughs> ก็ยังดี
ก็ยัง ยังคำเดิมว่าแบบดีใจที่อยู่ถึงตรงนี้ <laughs>
ใช่ แล้วก็ยังดีใจที่ทุกคนก็ยังรอเราสองคนเนาะใช่
แปลกๆคนที่รอก็แบบขอบคุณที่อดทนรอพวกเรานะคะแล้วก็ ดีใจที่แบบ ดีใจที่มีคนเริ่มมาแบบสนใจเราบ้างแล้วเออ
ก็อย่างที่บอกเนาะว่า เราตั้งใจเต็มที่มากๆแต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของฟุกด้วยก็ ไม่รู้ว่าจะผิดพลาดประการใดหรือเปล่าแต่ฝากทุกคนเอ็นดูด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องแรกสำหรับเป็นการเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวเอกของออมเหมือนกันก็
อืม
เนี่ยแหละมันยังตื่นเต้นอยู่เลย
เออ
ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะฝากแบบว่าตัวเล็กๆแบบพวกเราด้วยนะคะ
เออดีใจหรือเปล่าที่ว่าสุดท้ายตอนการตลอดการเดินทางมาจนถึงการจะลงสนามจริงแล้วก็ยังเป็นออมโฟกอยู่
ดีใจอยู่แล้ว
ใช่
คือเราก็แบบพูดกันตลอดคือว่าแบบออมก็บอกน้องว่าเออออม appreciate นะที่ยังเป็นน้องอยู่ เพราะว่าเราแบบไม่ต้องปรับไม่ต้องจูนกันเยอะเลย เพราะว่าเราแบบใช้เวลาด้วยกันมาแบบค่อนข้างที่จะพอสมควรเนาะมันอาจจะไม่ได้เป็นเวลาที่นานขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ได้เป็นเวลาที่น้อยเลยสำหรับการแบบรู้จักคนคนหนึ่ง
อืม
ใช่ก็อย่างที่บอกไปตลอดว่าก็คิดไม่ออกเหมือนกันถ้าตรงนี้ไม่ใช่พี่ออมมันจะเป็นใครนะก็ดีใจที่มีพี่ออมเป็น partner ในตรงนี้ค่ะ
อืม อ่าแล้วเราอยากแบบว่าอยากขอบคุณอะไรกันและกันอีกนอกเหนือจากนี้ไหม
จริงๆเราขอบคุณกันบ่อยอยู่เนาะ
ใช่ เราคุยกันบ่อยจริงๆเราคุยกันบ่อยก็
แล้วแบบเรามีแบบออมเคยบอกน้องแบบว่า เวลามีอะไรหรือว่าเขาเรียกอะไรอยากให้คุยกันตรงๆ คือไม่ใช่แค่เรื่องปัญหาอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องความที่แบบว่าความรู้สึกที่ดีที่เราแบบว่ามีอ่ะเราก็จะรีบบอกอยากขอบคุณก็ขอบคุณ อยากขอโทษก็ขอโทษอะไรเงี้ยหรือว่าวันไหนเรารู้สึกโอ้ยดีจังที่แบบเธออยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็บอกกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วโฟกล่ะครับ
ก็เหมือนพี่ออมว่าเราจริงเราขอบคุณกันตลอดแบบเหมือนเวลาเราทำงานหรืออะไรบางงานเสร็จเราก็ยังจะขอบคุณกันเนาะแบบขอบคุณนะพี่ออมวันนี้แบบเก่งมากคือเราจะแบบเป็น
เออใช่เราก็จะชมกันแล้วก็ cheer up กันเอง
เราจะเป็นสายแบบวันนี้พี่ออมสวยมากอยู่อย่างเงี้ยเราจะเป็นสายเชียร์เรา
วันนี้โหเธอน่ารักสุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะแบบ cheer up กันเองแล้วก็แบบชมกันเองแล้วก็เนาะแบบเราก็ต้องมีพลังใจเดินไปด้วยกัน
ใช่ ก็ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ
ขอบคุณเหมือนกันนะ
อ่าอ่าได้ข่าวว่าเราได้ช่องทางการรับชมแล้วจะเป็นทางไหน
ก็สามารถรับชมได้ทางช่องอมรินทร์ทีวีช่อง 34 นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา 4:45 ค่ะ
สำหรับช่องทาง uncut นะคะ ก็จะมี VTV กับกากาอูลาล่าในเวลาเดียวกัน 4 ทุ่ม 45 เหมือนกันนะคะ
อืมเราจะได้รับชมตอนแรกวันไหนเอ่ย
ก็
วันที่
วันที่ 5 ก่อนจะเป็น premiere ค่ะ เป็น EP 0 นะคะ อันนี้ก็จะทำให้เราแบบรู้จักตัวละครมากขึ้นว่าแต่ละตัวละครเป็นยังไง แล้วก็อาจจะมีการรู้จักพวกเรามากขึ้นด้วยค่ะ
อ่า
แล้วตอนแรกล่ะ EP 1
EP 1 วันที่ 12 ตุลาที่จะถึงนี้แล้วค่ะ
แล้วยังไงแล้วยังไง
แล้วยังไง
แล้ว 12 มีอะไรอีก
12 สามารถไปดูพร้อมกับพวกเราได้นะคะ ที่ไหนพี่ออม
ที่ไหนที่เมเจอร์สุขุมวิทค่ะ
ที่เมเจอร์สุขุมวิทใช่
ใช่
อ่าแล้วมีแบบมีกติกาอะไรออกมาแล้วหรือยัง
ก็คือตอนนี้ที่ออมทราบนะคะ ก็คือ 60 คนที่จะเป็นผู้โชคดีที่ได้เข้าไปร่วมงานกับเรานะคะ แล้วก็น่าจะมีฟอร์มไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่แน่ใจให้กรอกแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรร่วมลุ้นไปกับเราว่าใครจะเป็นผู้โชคดีค่ะ
ถ้าจะไม่ผิดคือกรอกฟอร์มวันที่ 3 ค่ะ
ใช่
อ่างั้นก็ต้องให้แฟนๆแบบว่าเตรียมวอร์มนิ้วรอเลย
เตรียมลางานอะไรนะ
อ่า เตรียมละ
มันเป็นวันเสาร์เขาอาจจะไม่ต้องลางาน
อาจจะขอโทษ ที่ถ้าบางคนทำงานวันเสาร์ก็อาจจะรบกวนหน่อยนะคะ
อ่า
อยากให้มาดูพร้อมกันเยอะๆเนาะ
อ่าเราจะ spoil ตอนแรกของเรายังไงบ้าง
spoil ได้หรอ
มาดูพร้อมกันดีกว่า
โอ้อยากให้ดูพร้อมกันดีกว่า
เชื่อว่า สนุกทุกตอนจริงๆครบรสมาก
เรายังไม่ได้ดูเลยนะ
ยังไม่พูดก่อนแต่เราตั้งใจไง
แต่เราตั้งใจ แต่เราตั้งใจมากจริงๆค่ะ
อ่ะถามหน่อยเราจะการันตีความหวานของเราไปทางไหนแบบว่า ระดับ อยู่ระดับที่เท่าไหร่ มันจะเป็นหวานแบบเผ็ดร้อนหรือหวานแบบเปรี้ยวซ่า
จริงๆก็อยากให้ดู จริงๆอยากให้ติดตามใครอยากรู้อย่าถามดู
เราจะไม่โฆษณาเลยเหรอว่าแอปเปิลลูกนี้มันแบบรสชาติยังไง
งั้นเอาเป็นมวลรวมแล้วกัน มันก็จะมีเป็นความรักแบบกุ๊กกิ๊กใสๆ แต่มันจะใสทั้งหมดไหม ก็ถือนะคะว่ามันจะใสหรือเปล่า แต่ว่านอกเหนือจากความรักของพวกเราความรักแบบโรแมนติกแล้วก็ยังมีความรักแบบอื่นๆ
ก็ยังมีความรักแบบเพื่อน
ใช
พี่น้องของเขาน่ารักแต่อยากจะบอกว่าแอปเปิลลูกนี้คือรสชาติครบนะจริงๆแล้ว
่ ใช่ อุ้ยอันนี้ spoil ปะ
บอกเขาหน่อย
เอาบอกหน่อยก็ได้ ไอเราก็กลัวเกิน
เออมันจะมีรสติดขมนิดๆหรอ
เออแล้วค่ะใครเหรอ
อุ๊ย ไม่คายค่ะกลืนเข้าไป
คืนก่อนนะดูต่อไป
อ่างั้นย้ำฝากแฟนๆอีกรอบนึงค่ะกับ Apple
ค่ะก็ฝาก Apple My Love ของพวกเราด้วยนะคะ พวกเราทุกคนตั้งใจมาก ไม่ใช่แค่เราสองคนตรงนี้นะคะ ก็ยังมี
เพื่อนเพื่อน
ทีมแก๊งใช่ทีมเพื่อนๆ ทีมหลังบ้านทุกคนคือตั้งใจกับเรื่องนี้มากจริงๆ หวังว่าทุกคนจะไม่ผิดหวัง เพราะว่าเนาะเราก็
พยายามเต็มที่ค่ะ แล้วก็ขอฝากอีกรอบหนึ่งช่องทางการรับชมของเรานะคะ ทางช่อง
อมรินทร์ทีวีช่อง 34 นะคะ ทุกวันเสาร์นะ 4 ทุ่ม 45 ตั้งเวลารอไว้นะคะทุกคน
Uncut ก็ VTV กับกากาอูลาล่านะคะ ก็เวลาเดียวกัน
4 ทุ่ม 45 ใช่ค่ะ
สี่ทุ่ม 45 แล้วก็ฝากติดตาม Kongthupproduction ไว้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะอินเสิร์
Welcome to Star Society.